ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่คลิปก่อนหน้าเนี่ยผมได้พาพรีวิวตัว Kawasaki e1 ไปทั้ง 2 โมเดลแล้ว ซึ่งเป็นรถไฟฟ้า 2 รุ่นแรกของทางค่ายยักษ์เขียวเขาครับ วันนี้จะพามาดูรถทั้งหมดในบูธนี้ที่เหลือกันต่อเลย ซึ่งก็ต้องเริ่มต้นกันด้วยตัว ZX-6R 2024 นะครับ คันนี้จริงๆผมก็พรีวิวรายละเอียดเชิงลึกไปแล้วอีกเช่นเดียวกันครับ ถ้ายังไม่รับชมก็สามารถไปย้อนดูกันได้นะสำหรับตัวนี้เขาจะเปิดราคามาก่อนที่เข้างาน Motor Expo ประมาณสัก 2-3 สัปดาห์ก่อนครับ ราคาอยู่ไม่ถึง 500,000 อยู่ประมาณช่วง 489,000 บาทนะครับสำหรับตัว ZX6 โฉมใหม่ที่ได้ไปต่อในร่าง Super Sport 600 แล้วก็ไล่ต่อมาก็คือตัวด้านนี้ครับ Versys 650 ซึ่ง Versys 650 กันเนี่ยเขาก็จะมีการใส่เรื่องของอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆ เพิ่มเข้ามาด้วยอย่างตัว windshield ครับก็จะเป็น windshield ที่ดูรูปทรง โฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น แล้วก็เข้ากับใบหน้าที่ดูสปอร์ตยกมาจากนินจาของมันครับ แล้วแถม windshield เนี่ยก็เป็น shield สี smoke อีกด้วยนะ มีการติดตั้งตัวการ์ดแฮนด์เพิ่มเติม และแน่นอนการที่เขาเป็นรถในสายเดินทางแบบ Adventure Touring เนี่ย สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการติดกล่องเคสทางด้านหลัง ซึ่งเป็นเคสของตรงรุ่นนะครับ Official ของทางคาวาเพื่อให้มาเป็น Accessory เสริมเลย นอกจากนั้นนะครับก็จะมีตัว Mid Size ที่เป็นตัวลุยแนวดาก้าทางฝุ่นอีกคันหนึ่งครับ ก็คือตระกูล KLR 650 ก็ต้องบอกว่าสำหรับใครที่อาจจะไม่ได้ต้องการความแรงในเรื่องของการเดินทางมากนะครับ ต้องการสไตล์ character ที่แบบพร้อมลุยเรื่องของทางฝุ่นอะไรได้มากกว่าครับ ก็อาจจะต้องมามองหาตัว KLR 650 คันนี้ ขยับไล่มาทางด้านหลังกันบ้างครับ ทางด้านหลังเนี่ยก็จะมีรถในแนว Retro Vintage ครับ W800 ที่ยังแอบให้ความ modern คลาสสิกเพิ่มมานะ จากตัวชุดไฟหน้าของเขาที่เป็นแม้จะเป็นทรงกลมเนี่ยก็จะเป็นไฟแบบ LED เข้ามาแล้ว โดยที่ตัวไฟเลี้ยวอะไรพวกนี้ครับยังให้มาเป็นหลอดไส้อยู่ W800 ถือว่าเป็นรถที่ลงตัวในกลิ่นอายของความที่เป็น Retro Classic แล้วก็แซมด้วยความ modern เข้าไปนิดๆต่อมาก็เป็นรถในช่วง พิกัด 400 นะครับ อย่าง Eliminator 500 ที่ถือได้ว่าเป็นรถ Cruiser Cruiser พื้นฐานจากตัว Ninja แล้วก็ Z นั่นเองครับ ที่มากับรูปทรงแบบไฟกลม แล้วก็ใช้การวางตำแหน่งพักเท้าเป็นแบบ Mid Control นะครับ ก็คือวางลงตรงกลางแบบนี้ไม่ได้วางเหยียด forward ไปข้างหน้าเหมือนอย่างตัวตระกูล Vulcan ของเขา ครับก็คือจะเป็นตัว Eliminator ทั้ง 2 โมเดลนะทางด้านนี้ เสร็จเลยก็จะมีตัว ZX4R ทางด้านนู้นนะครับ ZX4R เนี่ยคงไม่ต้องพูดกันมาก เพราะว่าคือผมก็ได้รีวิวไปแล้วใน track พีละนะครับ ตั้งแต่ช่วงมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมา โดย ZX4R คันนี้ครับจะเป็นลายกราฟิกสีปีใหม่นะก็คือเป็นสีน้ำเงินดำที่เพิ่งเปิดตัวไปในช่วงประมาณวันที่ 11 เดือน 11 ผ่านระบบออนไลน์ครับ ต่อมาเป็นตระกูลวิบากของทางคาวาครับก็คือรหัส KX ซึ่งก็จะเริ่มต้นด้วยตัว KX 250 นะครับที่เป็นรถในสไตล์แบบ Hard Enduro แบบพวกลุย Motocross แบบนั้นเลย และสำหรับใครที่ไม่ได้อยากจะเล่นจริงจังแบบตัวนู้นครับ อยากจะใช้งบประมาณไม่สูงมาก แล้วก็ไม่ต้องแรงมากขี่แบบ Enjoy สนุกสนุกได้นะครับ ก็ลองดูตัวนี้เลยเป็น KLX 110 RL นะครับ ที่จะใช้เครื่องบล็อกเล็กหน่อย แล้วก็ขนาดวงล้อเนี่ยมันก็ไม่ได้ใหญ่มาก ความสูงเบาะก็ไม่สูงมากอะไรเงี้ยผมมองว่าใครที่skill แบบอาจจะเพิ่งเริ่มต้นหรืออยาก enjoy แบบผมอย่างเงี้ยก็ลองซื้อตัวเนี้ยไปขี่เล่นก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีทีเดียวครับ แล้วก็ทางด้านหลังตรงนี้นะครับก็จะมีบูธ accessory เพิ่มเติมที่ถือว่าเป็นแนวทางการตกแต่ง part official ของทางคาวาให้กับลูกค้าที่สนใจด้วยอย่าง ตรงนี้ก็จะเริ่มที่ตัว Super Sport อย่างตัว 4R นะครับ จะเห็นได้ว่าของแต่งก็มีพวก การ์ดหม้อน้ำมีwindshield ที่เป็นสี smoke อะไรพวกนี้ครับ แล้วก็มีตัว Quick Shifter มาให้ด้วย ต้องบอกก่อนว่าตัว 4R เนี่ย ถ้าเป็นรหัส SE ครับผมก็จะมีตัว Quick Shift มาให้ แต่ถ้าเกิดเป็นตัว Standard อะไรพวกเนี้ยเขาจะไม่มีให้ดังนั้นเนี่ย คุณอยากติดตั้งก็ต้องไปซื้อเป็น Accessory เสริมแล้วก็ติดตั้งไปต่างหากนะครับ มีตัวที่เป็นเรียกว่า Tank Bag อ่ะกระเป๋าติดถังน้ำมันอะไรประมาณนี้นั่นเอง รวมไปถึงตัวเบาะที่แบบเป็นเบาะเรียบ แล้วก็ชุดท่อไอเสียจากโยชิมุระ นอกจากนั้นก็ยังมีรุ่นอื่นๆอีกประมาณนี้ครับ ก็คือตัว 650 ทั้งนินจาแล้วก็ Z นะที่จะเป็นเบาะตูดมด แล้วก็ตัวกระเป๋าติดถัง แล้วขยับขึ้นมาก็จะเป็นตระกูล 400 Z กับนินจาเช่นเดียวกันครับ windshield แต่งเบาะตูดมด แล้วก็ในส่วนของการ์ดหม้อน้ำด้านขวาก็เป็นรถตระกูลสายลุยหน่อยอย่าง KLX ก็จะมี Handle Bar นะครับที่เป็นแฮนด์แบบ Fat Bar ของแต่งมาเลยพร้อมนวมเป็น Accessory แยก มีเรื่องของตะแกรงทางด้านหลังเอาไว้รัดสัมภาระเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็มีพวก skid plate ที่เอาไว้เผื่อกันรอยกันกระแทกอะไรนิดๆหน่อยๆ รายละเอียดเบื้องต้นก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับอุปกรณ์ตกแต่งที่ Kawasaki เอามาให้ได้ดูกัน แล้วก็ยังมีของแต่งสำหรับตัว ZX-6R ตัวใหม่ให้ด้วยนะครับ ทั้งแบบพวกเบาะตูดมดกันสะบัดกันล้มอะไรต่างๆ นอกจากนั้นเลยก็ยังมีตัวนาฬิกาของคาวาให้ด้วยครับ ซึ่งจะสามารถเลือกซื้อผ่านระบบออนไลน์ได้ด้วยนะ รู้สึกว่าจะดูได้ตามแอปพวกนี้เลยครับเขาก็จะมีจำหน่ายผ่านออนไลน์ด้วยสำหรับใครที่อยากได้ และฝั่งนี้มันก็จะเป็นเรื่องของพวกของเหลวที่ใช้ในการ service maintenance ตัวรถต่างๆ คาวาเขาก็มี co-brand กับแบรนด์ต่างๆนะ อย่าง Elf ที่ทำให้แล้วก็มีของโมตุนอะไรพวกนี้ครับ ก็จะมีจำหน่ายเป็น Genuine Oil ด้วย ครับก็จบลงแล้วนะฮะกับการพาชมบูธค่าย Kawasaki ยักษ์เขียวในงาน Motor Expo 2023 ครั้งนี้ครับ ถ้าเกิดใครสนใจ รถใหม่อย่างตัว ZX-6R หรือว่าลายกราฟิกใหม่อย่างตัว 4R หรืออยากจะชมในส่วนของตัว Kawasaki e1 ทั้ง 2 รุ่นเนี่ยก็สามารถมารับชมคันจริงได้ที่บูธ Kawasaki ในงาน Motor Expo นี้ได้เลยนะครับผมสุดท้ายนี้ผมพลก็ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วไงก็ฝากติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival เราให้ด้วย YouTube นี้ Facebook แล้วก็ TikTok MotoRival ครับ วันนี้ผมพลขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ